มาสับก่อนนะ เมื่อกี้เอาไปรัวเป็นชิ้นๆแล้วมันไม่สวยนะ จุ่มน้ำก่อนนะคะ บางทีอันจุ่มน้ำไม่ได้เพราะมันจะเละไว มีลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวเราจะโรยด้วยโรเลยสองทบนะคะ สวยหน่อยโรหน้ากุ้ง เมื่อกี้มันเป็นโลหน้ากุ้งแต่มันเป็นแบบเนี้ย โลเป็นแบบเนี้ย ทาน้ำมันถั่วเหลืองหน่อย ทานิดนึงเลยเนาะ สลัดโลกรีนโอ๊คหน้ากุ้งสับนะเดี๋ยวว่างเดี๋ยวจะลองกรีดกุ้งเหมือนตามทำแบบสกูชี่ดูนะว่ามันจะสวยกว่านี้หรือเปล่า พอดีเราไปสับเพื่อมันโลได้นะ สลัดโลทูน่าแล้วสลัดโลหน้ากุ้งสับนะคะ กุ้งสับนี่เราใช้เป็นเลดโอ๊กนะคะ พอดีเอามาสับเพื่อไอ้นี่ เพื่อให้มันโลได้ง่ายขึ้นนะคะ แต่มันจะดูเละๆหรือไปหรือเปล่า ควรที่จะกรีดกุ้งเนี่ยให้เป็นแบบหน้าซูชิที่เขาทำแบบกรีดวางหน้าด้วยสวยๆอะ ยังไม่เคยทำแบบนั้นนะ ยังไม่ค่อยได้ไปดูคลิปตาม YouTube ทั่วไป